สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครอบครัวผมปลดหนี้แล้วหนุ่มถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ลั่นขอบคุณความดีที่ผมทำมาตลอดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16กันยายน2564โดยผลการออกรางวัลมีดังนี้รางวัลที่1ออกเลข070935รางวัลเลขหน้า3ตัวออกเลข609และ817รางวัลเลขท้าย3ตัวออกเลข379และ007ส่วนรางวัลเลขท้าย2ตัวออก90ล่าสุดได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่าดวงดีที่สุดแล้วครอบครัวผม070935ปลดหนี้ครอบครัวผมแล้วผมทำดีมาตลอดขอบคุณโชคชะตาอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่1ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ